คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 3 สิงหาคม ความสงบสุขนิรันดร์ ลูกาบทที่ 16 ข้อ 22 ต่อมาคนยากจนนั้นตาย และพวกทูตสวรรค์นำเขาไปอยู่กับอับราฮัม ส่วนเศรษฐีคนนั้นก็ตายด้วยและถูกฝังไว้ อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท ลูกาบทที่ 16 ข้อ 19 ถึง 31
ข้อพระคัมภีร์จากพระธรรมลูกาทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่ามีชีวิตหลังความตายอย่างแน่นอน และมากไปกว่านั้นเรายังได้รับทราบอีกด้วยว่าวิญญาณของผู้ที่จากโลกนี้ไปไม่ได้หลับใหล แต่มีสถานที่ที่วิญญาณของเรากำลังรอฟื้นคืนของกายใหม่ และวิญญาณของเรานั้นยังคงมีส่วนของความคิดจิตใจ พระคัมภีร์ตอนนี้ยังแสดงให้เราเห็นถึงปลายทางของชีวิตซึ่งมีอยู่สองแห่งที่วิญญาณของเราจะไปหลังจากความตาย ที่หนึ่งเป็นสถานที่แห่งความทุกข์ทรมานสำหรับคนบาปชั่ว คือบึงไฟนรก และอีกที่หนึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยพระพรสำหรับคนชอบธรรม คือแผ่นดินสวรรค์ ไม่มีโอกาสที่สองอีกต่อไป ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าลิมโบ ที่บางความเชื่อบอกว่าเป็นสถานที่กักขังบริเวณรอบนอกของนรก อันเป็นที่อาศัยของพวกไม่ทำบุญทำบาปไม่มีการทรมาน แต่ไม่มีการเอาใจใส่ และไม่มีสิ่งที่เรียกว่าพอร์กาทอรี ที่บางความเชื่อบอกว่าเป็นสถานที่ที่คนตายต้องผ่านการชำระบาป แต่ตามพระคัมภีร์เราจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ในฝ่ายวิญญาณทันที เมื่อชีวิตของเราบนโลกจบลง โดยก่อนที่พระราชกิจของพระเยซูจะสำเร็จบนไม้กางเขน เมื่อผู้ชอบธรรมตาย วิญญาณของเขาจะไปอยู่ที่ที่พระคัมภีร์เรียกว่าอ้อมอกของอับราฮัม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสถานที่ที่พักสงบสำหรับผู้ชอบธรรมเมื่อตายไป ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับนรก และคนไม่มีพระเจ้าที่ตายไปจะอยู่ที่นั่น แม้ร่างของเศรษฐีจะอยู่ในอุโมงค์ฝังศพ แต่พระวจนะบอกว่าเขาเงยหน้ามองเห็นลาซารัสอยู่ในอ้อมอกของอับราฮัม แสดงให้เห็นว่าวิญญาณของเราเป็นเหมือนภาพกระจกสะท้อนรูปร่างฝ่ายกายภาพ เศรษฐีจึงจำวิญญาณของลาซารัสได้ เป็นไปได้ว่ากายวิญญาณของเราจะมีลักษณะเหมือนหรือคล้ายกับฝ่ายวิญญาณของเราในโลกนี้ นอกจากเศรษฐีจะทุกข์ทรมานจากเปลวไฟแล้ว เขายังต้องทุกข์ทรมานจากการคิดถึงคนที่รักในสมัยที่มีชีวิตอยู่บนโลกด้วย ในสถานที่ที่ไม่มีการช่วยเหลือใดๆอีกต่อไป ทำให้เขาทุกข์ทรมานอย่างมาก แต่ที่ร้ายกว่าคือสิ่งที่เขาเห็น คือลาซารัสได้อยู่กับอับราฮัมในที่ที่มีแต่พระพรและความสุขสบาย ทำให้เศรษฐีรู้สึกหนักเข้าไปอีก สิ่งที่พระเยซูสอนในตอนนี้เป็นเหมือนแสงสว่างที่ทำให้เราเห็นภาพมืดในนรก ที่ไม่เพียงแต่วิญญาณจะทุกข์ทรมานเท่านั้น แต่ยังเป็นสถานที่ที่จิตใจต้องทุกข์ทรมานอีกด้วย และความทรมานใจเหลือที่จะกล่าวคือ ความคิดที่เฝ้าแต่วนถามว่า ทำไมไม่ยอมเชื่อพระเยซู คำพยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทุกคนเคยได้ยินก็คือข่าวประเสริฐของพระเยซู แต่หลังจากพระเยซูสิ้นพระชนม์และฟื้นพระชนม์ พระเยซูได้เสด็จไปที่อ้อมอกอับราฮัม และทรงนำเหล่าผู้ชอบธรรมที่อยู่ที่นั่นขึ้นสวรรค์ ดังนั้นเมื่อมีคริสเตียนจากโลกนี้ไป เราจึงไม่ได้เข้าไปสู่อ้อมอกอับราฮัมอีกต่อไป แต่เราเชื่อว่าผู้ที่จากไปนั้นได้ไปอยู่ที่สวรรค์เลย แต่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อในข่าวประเสริฐแห่งการไถ่ของพระเยซู ก็ยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พวกเขาจะต้องไปสู่นรกบึงไฟที่ทุกข์ทรมานตลอดไปนิรันดร์ ข่าวประเสริฐมีฤทธิ์อำนาจนำมาซึ่งความรอด ขอหนุนใจให้เราเร่งประกาศข่าวประเสริฐ นำคนมาสู่ความรอด และพ้นจากนรกที่ทุกข์ทรมาน
ไม่มีโอกาสครั้งที่สองอีกต่อไปสำหรับผู้ที่ไม่ได้รับการไถ่โดยโลหิตของพระเยซู เขาจะต้องไปที่นรกบึงไฟแห่งความทุกข์ทรมาน ให้เราเร่งประกาศข่าวประเสริฐนำคนมาสู่ความรอด
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระเจ้า ที่ลูกได้เป็นผู้ชอบธรรม โดยความเชื่อ ซึ่งทำให้ลูกได้รับความรอด และสามารถเข้าสวรรค์ได้เมื่อลูกจากโลกนี้ไป ขอพระเจ้าช่วยให้ลูกได้ประกาศข่าวประเสริฐ นำข่าวดีนี้ไปถึงผู้คนรอบข้างลูก เพื่อให้เขาได้รับความรอด และสามารถไปสวรรค์ได้เหมือนลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน